มาก ใส่ใจดีมากแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วย นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วยนี่ค่ะ กินขนมจีนก็มีใบแมงลักสดๆล้างให้สะอาด กินขนมจีนแก้ท้องอืดได้ ทำแกงอ่อมทำต้มเปอะแกงหน่อไม้แกงเลียง ซุปหน่อไม้ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิป คนอีสานบ้านเราขาดไม่ได้นะคะผักพวกนี้ ใบแมงลักค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นกำลังเขียวชอุ่ม เห็นไหมคะเพื่อนว่าสวยงามมากหอมมากนั่งอยู่แค่นี้ยังไม่ได้เด็ดเลย ยังไม่ได้เด็ดดมเลยหอมแล้วเพื่อนๆอรรถรสคำว่า แกงอ่อมนะคะเพื่อนๆมาก ใส่ใจดีมากแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วย นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วยนี่ค่ะ นะคะ มีรสเผ็ด ร้อนหอม ชวนกินชวนอยากอาหาร นะคะ มีรสเผ็ด ร้อนหอม ชวนกินชวนอยากอาหารหมกหน่อไม้หมกหมู หมกหน่อไม้ใส่หมูนี่ก็ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ใบแมงลักก็เป็นนี่แหละ พืชผักไม่คุ้มเพราะ คนอีสานกินข้าวเหนียวเป็นหลัก อีสานเหนือนะ กินข้าวเหนียวเป็นหลักอาหารสวัสดีค่ะเพื่อนๆว้าวว้าวค่ะเพื่อนๆต้องร้องคำว่าว้าวว้าวเลยนะ สวยมากนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผักอะไร การปลูกไว้ขายปลูกไว้จำหน่ายได้นะคะ นี่ คนอีสานบ้านเราขาดไม่ได้นะคะผักพวกนี้ ใบแมงลักค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นกำลังเขียวชอุ่ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆว้าวว้าวค่ะเพื่อนๆต้องร้องคำว่าว้าวว้าวเลยนะ สวยมากนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผักอะไร คือใบแมงลักนี่ค่ะเวลาเราแกงอ่อมปลาหรือไก่หรือหมู ขาดไม่ได้เลยใบแมงลัก ถ้าขาดแล้วก็คือจะขาดเพราะ คนอีสานกินข้าวเหนียวเป็นหลัก อีสานเหนือนะ กินข้าวเหนียวเป็นหลักอาหารแทบทุกเมนูจะขาดใบแมงลัก ไม่ได้ อรรถรสคำว่า แกงอ่อมนะคะเพื่อนๆแทบทุกเมนูจะขาดใบแมงลัก ไม่ได้ นะคะ มีรสเผ็ด ร้อนหอม ชวนกินชวนอยากอาหาร นะคะ แต่แถบนู้นก็กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกนะคะ เห็นไหม เขาก็ปล่อยให้เขาแก่แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ ก็อยากกินขนมจีนเลยค่ะเพื่อนๆเอ้ย เห็นไหม ดมปุ๊บก็อยากกินขนมจีนเลยนะคะ หอมมากๆเลย บัตรอรรถรสคำว่า แกงอ่อมนะคะเพื่อนๆมาก ใส่ใจดีมากแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วย นะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วยนี่ค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิป หมกหน่อไม้หมกหมู หมกหน่อไม้ใส่หมูนี่ก็ขาดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ใบแมงลักก็เป็นนี่แหละ พืชผักในครัวแทบทุกเมนูจะขาดใบแมงลัก ไม่ได้ เห็นบ่พี่น้อง การปลูกไว้ขายปลูกไว้จำหน่ายได้นะคะ นี่ก็อยากกินขนมจีนเลยค่ะเพื่อนๆเอ้ย เห็นไหม ดมปุ๊บก็อยากกินขนมจีนเลยนะคะ หอมมากๆเลย บัตรอรรถรสคำว่า แกงอ่อมนะคะเพื่อนๆการปลูกไว้ขายปลูกไว้จำหน่ายได้นะคะ นี่ แทบทุกเมนูจะขาดใบแมงลัก ไม่ได้ เห็นบ่พี่น้อง ทำแกงอ่อมทำต้มเปอะแกงหน่อไม้แกงเลียง ซุปหน่อไม้ มาก ใส่ใจดีมากแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วย นะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วยนี่ก็ เห็นไหมคะเพื่อนว่าสวยงามมากหอมมากนั่งอยู่แค่นี้ยังไม่ได้เด็ดเลย ยังไม่ได้เด็ดดมเลยหอมแล้วเพื่อนๆพริก นี่ค่ะ แกงอ่อมต้มส้มต้มปลา เห็นไหมคะ มาก ใส่ใจดีมากแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วย นะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วยมีการปลูกไว้ขายปลูกไว้จำหน่ายได้นะคะ นี่ นี่คือเรื่องจริงค่ะ คือเรื่องจริงค่ะแม่บ้านทั่วไปต้องยอมรับ คือเรื่องจริง นะคะ มีรสเผ็ด ร้อนหอม ชวนกินชวนอยากอาหารใบแมงลักบ้านเฮาก็เอิ้นผักอีตูนะพี่น้อง เป็นผักชนิดหนึ่งที่คนภาคอีสานเนี่ย นะคะ มีรสเผ็ด ร้อนหอม ชวนกินชวนอยากอาหาร กินขนมจีนก็มีใบแมงลักสดๆล้างให้สะอาด กินขนมจีนแก้ท้องอืดได้ อาหารก็จะเป็นประเภท ลาบก้อยซอยแส่ซอยจุซุปหน่อไม้ซุปมะเขือซุปขนุน น้ำแทบทุกเมนูจะขาดใบแมงลัก ไม่ได้ เพราะ คนอีสานกินข้าวเหนียวเป็นหลัก อีสานเหนือนะ กินข้าวเหนียวเป็นหลักอาหารทำแกงอ่อมทำต้มเปอะแกงหน่อไม้แกงเลียง ซุปหน่อไม้ นะคะแต่แถบนู้นก็กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกนะคะเห็นไหม เขาก็ปล่อยให้เขาแก่แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ อาหารก็จะเป็นประเภท ลาบก้อยซอยแส่ซอยจุซุปหน่อไม้ซุปมะเขือซุปขนุน น้ำปลูกไว้ขายปลูกไว้จำหน่ายได้นะคะ เนี่ยแทบทุกเมนูจะขาดใบแมงลัก ไม่ได้ครัวเรือนที่ขาดไม่ได้อีกชนิดหนึ่ง จำเป็นต้องปลูกนะคะเห็นไหมสวยงามสวนนี้เขาปลูก นี่ขนาดหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆเขาใส่ใจดีสวัสดีค่ะ เพื่อนๆว้าวว้าวค่ะเพื่อนๆต้องร้องคำว่าว้าวว้าวเลยนะ สวยมากนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผักอะไร เพราะ คนอีสานกินข้าวเหนียวเป็นหลัก อีสานเหนือนะ กินข้าวเหนียวเป็นหลักอาหาร คือใบแมงลักนี่ค่ะเวลาเราแกงอ่อมปลาหรือไก่หรือหมู ขาดไม่ได้เลยใบแมงลัก ถ้าขาดแล้วก็คือจะขาดแทบทุกเมนูจะขาดใบแมงลัก ไม่ได้มาก ใส่ใจดีมากแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วย นะคะเป็นพืชเศรษฐกิจซะด้วยนี่ นะคะแต่แถบนู้นก็กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกนะคะเห็นไหม เขาก็ปล่อยให้เขาแก่แล้วเอาเมล็ดพันธุ์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆว้าวว้าวค่ะเพื่อนๆต้องร้องคำว่าว้าวว้าวเลยนะ สวยมากนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผักอะไร ค่ะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิป สวัสดีค่ะเพื่อนๆว้าวว้าวค่ะเพื่อนๆต้องร้องคำว่าว้าวว้าวเลยนะ สวยมากนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าผักอะไร คือใบแมงลักนี่ค่ะเวลาเราแกงอ่อมปลาหรือไก่หรือหมู ขาดไม่ได้เลยใบแมงลัก ถ้าขาดแล้วก็คือจะขาดนะคะแต่แถบนู้นก็กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกนะคะเห็นไหม เขาก็ปล่อยให้เขาแก่แล้วเอาเมล็ดพันธุ์การปลูกไว้ขายปลูกไว้จำหน่ายได้นะคะ นี่ คนอีสานบ้านเราขาดไม่ได้นะคะผักพวกนี้ ใบแมงลักค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นกำลังเขียวชอุ่ม อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ